ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับโหก็ต้องบอกว่าปีนี้เป็นยุคทองของ เอ ไอ นะครับ แต่ละอุตสาหกรรมนะครับ แต่ละบริษัทเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยกำลังมาแรงอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าใครก็ตามนะครับที่กำลังทำงานนะครับ หรือว่ากำลังเริ่มที่จะเข้าสู่ตลาดของ เอ ไอ ครับ มีคอมมี พี ซี สำหรับงาน เอ ไอ โดยเฉพาะเนี่ย มันก็น่าจะดีกว่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมขอเสนอเจ้านี่เลยครับ ThinkStation P สาม Gen สอง ครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ทุกคนด้วยนะผมเจ NotebookSPEC เจ้าเก่าเจ้าเดิมเช่นเคยนะครับ อยู่ตรงนี้ครับตั้งอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับนี่จะเป็นตัว พี ซี สาย Workstation นะครับนั่นก็คือตัว ThinkStation P สาม Gen สอง นั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมานะครับเรามักจะรีวิวพวกโน้ตบุ๊กเกมมิ่ง พี ซี เซ็ตเกมมิ่งเป็นหลักใช่ไหมครับ รอบนี้เอาใจสายทำงานกันสักหน่อยนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยที่จะเป็นตัว Workstation นะครับที่เป็น เอ ไอ Ready ด้วยนะครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเรื่องของ เอ ไอ อุตสาหกรรม เอ ไอ เรียกได้ว่าตลาดเนี่ยกำลังโตอย่างรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกซื้อนะครับอุปกรณ์เกมมิ่งนะครับหรือว่าอุปกรณ์ พี ซี สักเครื่องหนึ่งเนี่ยถ้าซื้อให้ได้ตรงโจทย์เนี่ยก็น่าจะดีที่สุดนั่นเองนะครับ พี ซี Gaming หรือว่า Notebook Gaming ใช้ทำงานใช้ train เอ ไอ ได้หรือเปล่า พวกการ์ดจอ gaming เนี่ย อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ห้าศูนย์หกศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยทำงานได้หรือเปล่า ก็ต้องบอกตามตรงว่ามันใช้ทำงานได้นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับ พี ซี Workstation โดยเฉพาะสายนั่นเองนะครับ อย่างในตัวนี้ที่จะเป็นตัว ThinkStation P สาม นะครับ ซึ่งสเปคของเขานะครับ เห็นตัวเล็กแค่นี้ดีไซน์พื้นๆปกติทั่วไปข้างในสเปคแรงมากนะครับ ซี พี ยู เนี่ยเขาให้มาเป็น Intel Core Ultra เก้า สองแปดห้า เค เลยนะครับ เป็น ซี พี ยู ตัวท็อปของปีนี้ด้วยนะครับ แล้วก็การ์ดจอไม่ใช่การ์ดจอเกมมิ่งครับ การ์ดจอสำหรับสายงานการทำงานโดยเฉพาะนะครับ อย่างตัว NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สองพัน Ada Generation นั่นเองนะครับ ที่เป็น วี แรม สิบหก กิกด้วยนะครับ แล้วก็ความพิเศษของตัวการ์ดจอซีรีส์สายทำงานนะครับ หรือว่าใครๆอาจจะคุ้นชินในชื่อของการ์ดจอ Quadro นะครับตัวนี้ แรมเนี่ยเป็น แรมแบบพิเศษนะครับ ก็คือตัว แรมแบบ อี ซี ซี นะครับ หรือว่า Error Correction Code นะครับ ซึ่งแรมพวกนี้ไม่ได้เห็นในการ์ดจอเกมมิ่งอย่างแน่นอนนะครับ มักจะอยู่ในการ์ดจอสายทำงานอย่างตัว NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สองพัน Ada ตัวนี้นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นการ์ดจอเริ่มต้นจากฝั่งทำงานนะครับ แต่ว่าเรื่องของ วี แรม นะครับในสายงานที่เป็น ทรี ดี นะครับ ตัดต่อปั้นโมเดลต่างๆนะครับ ที่เป็นสายงานกราฟิกแล้วต้องการ วี แรม ที่สูงเนี่ย ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวการ์ดจอเริ่มต้นนะครับที่ได้ วี แรม ที่สูงพอสมควรนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าสเปคอื่นๆเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปตามการ custom config ของสเปคแต่ละคนนะครับ เนื่องจากว่าเอกลักษณ์ของไม่ว่าจะเป็น พี ซี Lenovo นะครับ หรือว่า Notebook หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็สามารถที่จะ custom config สเปคแบบละเอียดได้ด้วยตัวเองเลย อย่างที่ตัวนี้เนี่ย custom config มาเนี่ย ก็จะเป็นสเปค ซี พี ยู สุดนะครับ การ์ดจอตัวเริ่มต้นที่เป็น NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สองพัน Ada นะครับ แรม หกสิบสี่ กิกเลยนะครับ ที่เป็น non อี ซี นะครับ แต่ว่าเป็น unbuffer นะครับ มีความเร็วการประมวลผลที่สูงกว่าแรมปกติทั่วไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ เอส เอส ดี มาเป็น พี ซี Gen ห้า แล้วก็ Power Supply แบบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติลองกดกันเล่นๆ ราคาจะตกอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น โดยประมาณนะครับ แต่ว่าอันนี้แหละคือมันสามารถที่จะ config มันสามารถที่จะไปจบอยู่ประมาณ สามแสน ได้ แบบว่าในสายงานที่ทำงานจริงจังมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ config เปลี่ยนการ์ดจอไปเป็น NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พัน เอ ดี เอ นะครับ หรือว่า อาร์ ที เอ็กซ์ หกพัน เอ ดี เอ ก็ทำได้นะครับ หรือการ์ดจอสายทำงานตัวล่าสุดนะครับ อย่างตัว อาร์ ที เอ็กซ์ หกพัน Blackwell ตัวนั้นก็สามารถที่จะ config แล้วก็มีตัวเลือกเพิ่มเติมไปให้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Lenovo ThinkStation P สาม ตัวนี้เนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ในทุกสายงานในทุกเลเวลเลยนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยถ้าสเปคเนี่ยเอาง่ายๆว่าระดับเริ่มต้นไปจนถึงระดับมืออาชีพเนี่ยรองรับการทำงานเต็มรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นสายงาน แคด ต่างๆนะครับ AutoCAD SolidWorks นะครับ SketchUp ต่างๆ ปั้นโมเดลนะครับ Illustrator หรือว่าสายตัดต่อนะครับ Premiere Pro DaVinci Resolve เนี่ยคอมตัวนี้เห็นเล็กๆแบบนี้แต่ทรงพลังอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวดูข้างในสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เห็นคอมเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็เป็นสายหมกอีกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ซื้อไปนะครับ แล้วก็อยากจะ custom หรือว่า config เองนะครับ หรือว่าปรับแต่ง maintenance ต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ นี่ขออนุญาตเปิดปุ๊บ โอเค ง่ายมากนะครับ โอ้โห ข้างในเรียกว่าแน่นมากๆนะครับ แล้วก็ที่จะเจอเนี่ยก็คือตัวพัดลมดูดลมเย็นบริเวณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะแกะได้ด้วย สอง ตัวกริปหนีบตัวนี้นะครับปึ๊บ กดดันก่อน แล้วก็อึ๊บ แล้วก็ดึงลงมานะครับ นี่ คือก็ต้องบอกว่าภายในเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ พี ซี Gaming หรือว่า พี ซี Custom ที่เป็นฝั่ง Gaming จ๋าๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอมสำหรับคนทำงานโดยเฉพาะซื้อไปเน้นใช้งานอย่างเดียวใช้งานใช้งานแล้วก็จะตอบโจทย์สำหรับไม่ว่าจะเป็น Home Office นะครับหรือว่าบริษัทต่างๆ หน้าร้านต่างๆนะครับที่ต้องการซื้อคอมประสิทธิภาพสักเครื่องหนึ่งซื้อไปตั้งไว้แบบยาวๆ แล้วก็ไม่ต้องมีเรื่องของการ maintenance ให้ยุ่งยากลำบากนั่นเองนะครับซึ่งเอกลักษณ์เนี่ยมันจะอยู่ข้างใต้ครับหัวใจสำคัญนะครับก็คือตัวการ์ดจอ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สองพัน เอ ดี เอ ตัวนี้นะครับคือต้องบอกก่อนว่าการ์ดจอตัวนี้เป็น low profile นะครับถึงแม้ว่าจะประมวลผลทางด้านเรื่องของกราฟิกนะครับหรือว่าเรื่องของการประมวลผลการคำนวณ Data ต่างๆ ได้อย่างแม่นยำนะครับตัวนี้กินไฟแค่ เจ็ดสิบ วัตต์ แต่เป็น เจ็ดสิบ วัตต์ที่แลกมากับประสิทธิภาพที่สูงกว่ามากๆนะครับ โดยปกติแล้วการ์ดจอฝั่ง gaming ก็จะกินไฟใหม่ก็ร้อยวัตต์ สองร้อย วัตต์ มันก็จะกินไฟเยอะกว่านะครับ แต่ว่าตัวนี้น่ะถือว่ากินไฟได้น้อยพอสมควรนั่นเองนะครับ ซึ่งเทียบกับประสิทธิภาพแล้วถือว่าโอ้โหดีกว่ามากๆนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวการ์ดจอหัวใจหลักของเครื่องนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะมีสล็อตเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ config นะครับ หรือว่าใส่การ์ดจอ สอง ใบที่เป็น NVLink สามารถที่จะทำได้นะครับสำหรับการเพิ่มความแรงหรือว่าสายงานที่ต้องการการประมวลผล หรือว่าคำนวณ เอ ไอ ที่หนักมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนอื่นนะครับที่ต้องบอกก่อนว่า ตัวนี้เนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างกันไปตามแต่ละคนนะเนื่องจากว่ามันก็จะต้อง config นะครับปรับ custom สเปคอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว storage เอ็ม ดอท ทู ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับหรือว่าตัว SATA นะครับสำหรับสายเก็บข้อมูลนะครับทำ RAID ศูนย์ RAID หนึ่งนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะ custom แล้วก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนั่นเองนะครับแต่ถ้าสมมติเอาแบบ basic เริ่มต้น ตัวนี้ราคาเริ่มต้นของตัว ThinkStation พี สาม เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บวกลบนิดๆนะมันจะได้แค่ตัว Intel Core Ultra ห้า สองสองห้า เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็อาจจะเหมาะแบบ basic นะครับทำงานอาจจะไม่ได้ดีมากนะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีการ์ดจอแยกมาให้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องไป custom config เพิ่มเติมเอาทีหลังนั่นเองนะครับปึ๊บเก็บวิธีเก็บก็ง่ายมาก มันจะเน้นดูแลรักษาง่ายนะครับ คือเรียกได้ว่าคนที่ซื้อเป็นพวกตระกูล ThinkStation แบบนี้เนี่ยเขาไม่ได้เน้นเอามา maintenance หรือว่าปรับแต่งให้มันดูสวยงามนะครับ เน้นแบบว่าสมบุกสมบันใช้งานยาวๆเลยนั่นเองนะครับ อันนั้นก็จะเป็นด้านในของตัว ThinkStation เครื่องนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทุกส่วนของเครื่องนี้นะ custom config ได้หมดเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นเรื่องของตัวแผ่นอ่าน ดี วี ดี นะครับ ซี ดี ตัวนี้มีไปให้แล้วครับ แล้วก็สามารถที่จะ custom ได้เรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ config custom ได้อย่างละเอียดเลยนะครับ อยากได้ Type C กี่พอร์ต Type A กี่พอร์ต เลือกได้หมดเลยนะครับ อย่างในตัวนี้เนี่ยก็จะมี Type A ทั้งหมด สี่ พอร์ตนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี Type C นะครับ ยู เอส บี สามจุดสอง Type C ที่เป็นความเร็ว ยี่สิบ Gigabit per sec ด้วยนั่นเองนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวช่อง Audio นะครับ แล้วก็ช่องต่อไมโครโฟนแยกอีกด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับ Display Port สองจุดหนึ่ง ก็มีไปให้อีกด้วยเช่นเดียวกันนั่นเอง แล้วก็พูดถึงเรื่องพอร์ตของการ์ดจอนะครับ การ์ดจอตัวนี้สายทำงานมันก็จะไม่ใช่ เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่ใช่ Display Port ตัวเต็มนะ มันจะใช้ตัว Mini Display Port หนึ่งจุดสี่ ในการเชื่อมต่อนะ มันก็อาจจะต้องหาหัวแปลงนะหรือหาสายมาใช้สำหรับการใช้งานของตัวนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูเรื่องของผลทดสอบนะว่าคะแนนตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวการประมวลผลต่างๆนะหรือว่าการ render การตัดต่อนะครับ หรือว่าในซอฟต์แวร์ที่เป็นสาย ทรี ดี กราฟิกนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาลองพลังของตัว ThinkStation พี สาม Gen สอง ตัวนี้กันสักหน่อยนะครับ สเปคเนี่ยก็จะเป็นตัว Intel Core Ultra เก้า สองแปดห้า เค นะครับ แล้วก็การ์ดจอ Workstation อย่างตัว NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สองพัน Ada นั่นเองนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด วี แรม สิบหก กิกนะครับ แล้วก็เป็น แรมแบบพิเศษที่เป็น อี ซี ซี ด้วยนั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่า CUDA Core เขาอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย core เท่านั้นนะครับ มันก็อาจจะยังไม่ได้เทียบเท่ากับพวกการ์ดจอฝั่ง gaming อย่างตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ หรือว่า อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ พวกนั้นเนี่ยจำนวน core เขาก็จะเยอะกว่านะครับ ในสายงานการ render โดยเฉพาะถ้าสมมติเน้น render ไวๆ ก็อาจจะยังสู้กับตัวการ์ดจอฝั่ง gaming ไม่ได้นะครับ แต่ว่า เรื่องของความเสถียรนะครับจากอานิสงส์ของตัวแรมพิเศษตัวนี้นะครับที่เป็น Error Correction Code นะครับที่ความสามารถเนี่ยมีการตรวจสอบข้อมูลนะครับรวมถึงการปรับแก้ข้อมูลได้แบบ Real Time นั่นเองนะครับซึ่งฝั่ง gaming ทำไม่ได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยก็จะมาลองดูตัว Adobe Premiere Pro นะครับสำหรับสายคนที่ทำหนังจริงจังนะครับทำโฆษณาหรือว่า Production House นะครับกำลังต้องการเครื่อง Workstation ตัวหนึ่งนะไว้สำหรับใช้ตัดต่อเป็นหลักนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกได้ว่าเหมาะมากนะครับเพราะว่าเนี่ยครับลองดู Playback เนี่ย Playback เนี่ยลื่นแน่นอนครับ แรมเนี่ยหกสิบสี่กิกนะครับแล้วก็ ซี พี ยู เนี่ย Intel Core Ultra เก้า เลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Playback ในความละเอียด โฟร์ เค แบบนี้ลื่นๆ สบายๆนะครับปกติเนี่ยถ้าสมมติเป็นเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าเป็น พี ซี Gaming ปกติทั่วไปเนี่ยสเปคไม่ได้แรงมากเนี่ย Playback ตรงนี้เนี่ยอาจจะ delay เล็กน้อยนะครับอาจจะแบบกด Play แล้วสักวิสองวิค่อยเล่นนะครับแต่นี้เนี่ยคือกด Play ปุ๊บเล่นกด Play ปุ๊บเล่นเลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นลอง render กันสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วน้องทีมงานเนี่ย render ฟุตตัวนี้นะครับ ความยาว ยี่สิบสี่ นาทีกว่านะครับ แล้วก็เป็นความละเอียด โฟร์ เค ด้วย bitrate สูงอีกด้วยนะครับ จะตกอยู่ประมาณ ยี่สิบ ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูตัวนี้ว่า render แล้วอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กับการ์ดจอตัวเริ่มต้นนะ ตัวนี้ถ้าสมมติไปซื้อแยกอยู่ประมาณ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับ เป็นการ์ดจอฝั่งทำงานตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ อ่ะ โฟร์ เค นะครับ แล้วก็ bitrate อ่ะ แก้ตัวนี้เป็น ยี่สิบ ใช่ป่ะ เพราะว่าตัวนี้โปรเจกต์เดิมเนี่ยเขาแก้ลด bitrate ลงนะ เพื่อไม่ให้ไฟล์มันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้เราเอาเดิมๆเลย อ่ะ แก้เป็น เจ็ดสิบห้า ปกติเนี่ย bitrate เนี่ยถ้าสมมติเรา render โฟร์ เค เนี่ย bitrate ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาเดิมๆเลย bitrate สูงๆ เน้นความละเอียด เน้นความคมชัดของตัววิดีโอ แล้วก็ output อีกด้วยนั่นเองนะครับ ไป ยี่สิบสี่ นาทีใช้เวลาเท่าไหร่ ไปกดเลย ซึ่งต้องบอกว่าการ์ดจอตัวนี้นะครับ การ์ดจอสาย Workstation เนี่ยไม่หวั่นอยู่แล้วครับนะครับ วิ่งไปเลยครับ คือต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยมันมี encoder ที่เป็น เอ วี วัน อีกด้วยนะครับ มันก็จะทำงานเก่งกว่า เข้ารหัสเก่งกว่าตัว เอช จุดสองหกสี่ นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสายงานไม่ว่าจะเป็น DaVinci Resolve นะครับ หรือว่า Adobe Premiere Pro After Effects ต่างๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการความเสถียรความลื่นนะของการทำงานเนี่ย แล้วก็ลดข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ย ผมแนะนำว่าไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองพัน เอ ดี เอ ตัวนี้นะครับ หรือว่า สี่พัน เอ ดี เอ ห้าพัน หรือว่า หกพัน เอ ดี เอ เนี่ย ก็จะเหมาะสำหรับการทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั่นเองนะครับ ซึ่ง Video Encode เนี่ยทำงานยับยับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการ render วิดีโอนะครับ หรือว่าการปั้นโมเดลนะครับ ทรี ดี กราฟิกต่างๆนะครับ หรือว่าแม้แต่พัฒนาเกมนะครับ หรือว่าพัฒนาเกม วี อาร์ นะครับ ตัวนี้การ์ดจอก็รองรับเป็น วี อาร์ Ready อีกด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันตอบโจทย์กับทุกอุตสาหกรรมในปัจจุบันเลยนะครับ สายสถาปัตย์ตัดต่อกราฟิก หรือแม้แต่เน้นทำงานชิลๆนะครับ เอาไปหน้าร้านสำหรับโรงพยาบาลนะครับโรงเรียนต่างๆนะครับที่ต้องการ Workstation สักตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ได้ว่าตอบโจทย์ครบทุกด้านนั่นเองนะครับ อ่ะซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวรอไปนะครับจากเวลาเนี่ยหกนาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ไปเดินเล่นกินข้าวกลับมาแป๊บเดียวก็คงเสร็จแล้วครับ ก็อย่างที่บอกครับตัวนี้เนี่ย render ด้วย bitrate ที่สูงพอสมควรนะครับสำหรับ bitrate ของ โฟร์ เค ที่อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เมกะบิต per sec นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับถ้าสมมติเราลด bitrate ลงมาเนี่ยมันก็จะได้เรื่องของความเร็วที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับหรือแม้แต่เพิ่มความละเอียดนะเพิ่ม resolution ไป render แบบ แปด เค สำหรับสมมติบางคนอยาก render หนัง render อะไรก็แล้วแต่ที่เป็น แปด เค เนี่ยการ์ดจอตัวนี้ทำได้ไหมทำได้นะแต่ว่ามันก็จะไม่ได้เหมาะนะมันก็จะต้องไปเล่นพวก NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พัน เอ ดี เอ นะ ห้าพัน เอ ดี เอ หรือว่าตัวรุ่นพี่ที่ท็อปกว่านี้นะครับการ render แปด เค เนี่ยก็จะเหมาะสมกว่านะครับแต่ว่าสำหรับ โฟร์ เค ตัดต่อ โฟร์ เค เป็นหลักทำงานเกี่ยวกับตัดต่อเนี่ยตัวเนี้ยการ์ดจอ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สองพัน เอ ดี เอ เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์อย่างเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับนี่ encode แป๊บหนึ่ง จบ สิบเอ็ด นาที ยี่สิบสี่ วินาทีนะครับก็ถือว่าไวพอสมควรนั่นเองนะครับถ้าสมมุติ render แค่ Full เอช ดี อ่าลด bitrate ลงมันก็จะไวขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเทียบไม่เห็นภาพว่า render ด้วยการ์ดจอ gaming นะครับมันก็จะใช้เวลาที่นานกว่านี้นะเนื่องจากว่าประสิทธิภาพการ encode ของตัววิดีโอเนี่ยการ์ดจอระหว่าง Workstation กับ gaming เนี่ยก็จะทำงานได้แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องของตัวผลทดสอบไม่ว่าจะเป็นตัว AutoCAD นะ SolidWorks เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้มีผลทดสอบมาให้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูเรื่องของตัวผลทดสอบอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็น Geekbench หกนะหรือว่าเรื่องของตัวคะแนน เอ็ม แอล นะคะแนน Single Precision เนี่ยไปดูกันว่าคะแนนเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูผลทดสอบตัวอื่นนะครับอย่างเช่นเรื่องของตัวสายงาน ทรี ดี Graphic นะครับซึ่งอย่างตัว Blender นะครับตัวนี้นะก็จะเป็นการทดสอบนะว่าใน หนึ่ง นาทีนะครับสามารถที่จะ render sample มาได้มากน้อยขนาดไหนนะครับคะแนนเนี่ยตัวนี้คะแนนตัวแรกนะ Monster เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับคะแนน Junk Shop เนี่ยก็อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวคะแนน Classroom นะครับตัวนี้คะแนนจะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนนั่นเองนะครับแล้วก็มาดูเรื่องของตัวคะแนน Geekbench เอ ไอ นะครับมาดูว่าตัวนี้เนี่ยความสามารถในการทำ Machine Learning นะครับ เทรน เอ ไอ ต่างๆเนี่ยตัวนี้มีความสามารถมากน้อยขนาดไหนนะครับคะแนน Single Precision นะครับตัวนี้เนี่ยคะแนนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คะแนนนะครับแล้วก็คะแนน Half Precision เนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก คะแนนนะครับแล้วก็ Quantized Score เนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า คะแนนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยคะแนนจะไล่เลี่ยกับการ์ดจอฝั่ง gaming ที่เป็นตัว NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ rate นี้แล้วนะครับการ์ดจอฝั่งทำงานตัวเริ่มต้นได้คะแนนระดับนี้ ผมถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับการทำ Machine Learning นะครับเทรน เอ ไอ ต่างๆนะครับในยุคที่ เอ ไอ กำลังมาเนี่ยตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปทำ เอ ไอ ได้เต็มรูปแบบได้เลยนั่นเองนะครับ Geekbench หก นะครับ อันนี้ลองรันด้วยโมเดล OpenCL นะครับ คะแนนเนี่ยก็จะอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ด ร้อยห้าสิบสี่ คะแนนนะครับ แล้วก็ตัว Vulkan เนี่ยคะแนนก็จะอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบสอง คะแนนนั่นเองนะครับ ส่วนอื่นนะครับอ่ะลอง ทรี ดี Mark สักหน่อยนะครับ Time Spy เนี่ยจะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยสิบสาม คะแนนนะครับ แล้วก็คะแนน Graphic Score เนี่ยอยู่ที่ แปดพันสาม คะแนนนั่นเองนะครับ Time Spy Extreme นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คะแนนนะครับ Graphic Score เนี่ยอยู่ที่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนน Fire Strike Extreme นะครับ คะแนนก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นยี่สิบสอง คะแนนนะครับ Graphic Score อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกสิบเอ็ด คะแนนนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Fire Strike Ultra เนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่พันหกร้อยสามสิบสอง คะแนนนะครับ แล้วก็ Graphic Score เนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสามสิบเก้า คะแนนนั่นเองนะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัว Steel Nomad นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คะแนนนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าบรรดา ทรี ดี Mark ทั้งหลายแหล่นะครับ คะแนนเนี่ยอาจจะสู้ฝั่ง gaming ยังไม่ได้นะครับ คะแนนระดับนี้เนี่ยอยู่ประมาณการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ห้าศูนย์หกศูนย์ อยู่ประมาณนี้นะครับ อาจจะยังแรงสู้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นรุ่นพี่ถึงจะโอเคกว่านะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับสำหรับการทำงานในระดับ basic ถือว่าโอเคมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนอื่นนะครับ อันนี้ก็ลองคะแนนความเร็วการอ่านเขียนของตัว เอส เอส ดี ตัวนี้นะครับ ซึ่ง config มาให้มาเป็นตัว พี ซี ไอ Gen ห้า ขนาดหนึ่ง เทราไบต์เลยนั่นเองนะครับ คะแนนการอ่านเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่ เมกะไบต์ per sec นะครับ แล้วก็คะแนนการเขียนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ เมกะไบต์ per sec นั่นเองนะครับ ส่วน Random Read โฟร์ เค เนี่ยตัวนี้ก็อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสี่ เมกะไบต์ per sec นะครับ แล้วก็ Random Write เนี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยหนึ่ง เมกะไบต์ per sec นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ให้มาค่อนข้างเร็วนะครับสำหรับสายที่เก็บข้อมูลนะแล้วก็ต้องการดึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วเนี่ยตัวนี้ก็ได้ พี ซี ไอ Gen ห้า มาเลยนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของการเล่นเกม อันนี้ผมขออนุญาตไม่ทดสอบการเล่นเกมละกันนะครับ เนื่องจากว่าการ์ดจอตัวนี้นะครับรวมถึง Workstation ตัวนี้มันออกแบบมาสำหรับคนที่ทำงานโดยเฉพาะนะครับ เล่นเกมได้ไหมเล่นเกมได้ แต่มันก็อาจจะยังไม่สู้กับคอมที่เล่นเกมนั่นเองนะครับ แต่ว่าคอมเล่นเกมก็อาจจะทำงานได้ไม่เก่งเท่ากับ Workstation ตัวนี้นั่นเองครับ สรุปเลยนะครับตัว ThinkStation P สาม Gen สอง ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา พี ซี Workstation สักตัวหนึ่งนะครับสำหรับสายงานกราฟิกนะครับ Content Creator ต่างๆนะครับหรือว่ายุคของ เอ ไอ นะครับหาเครื่องไว้ train เอ ไอ นะครับทำ Machine Learning ต่างๆเนี่ย ThinkStation พี สาม ตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับในระดับ basic นะครับถึงระดับ Advanced ได้เลยนั่นเองนะครับกับสเปคที่เขาให้มาเนี่ยที่เป็น ซี พี ยู Intel Core Ultra เก้า สองแปดห้า เค เลยนั่นเองนะครับแล้วก็การ์ดจอเนี่ยจะเป็น NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สองพัน Ada Generation นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นตัว Start เริ่มต้นที่ได้ วี แรม ถึง สิบหก กิกนั่นเองนะครับในขณะที่ฝั่ง Gaming ตอนนี้ตีกันว่าให้ แปด กิกมาทำไมไม่ให้ สิบหก กิกตัวนี้ฝั่งทำงานให้ สิบหก กิกมาเลยนั่นเองนะ เพราะว่าในสายงาน Content Creator ทรี ดี ต่างๆ เนี่ย การที่มี วี แรม ที่สูงเนี่ย ก็จะได้เปรียบกว่านั่นเองนะ แล้วก็ที่พิเศษของตัวการ์ดจอทำงานตัวนี้เนี่ย ได้แรมแบบพิเศษที่เป็น อี ซี ซี นะครับ หรือว่า Error Correction Code นั่นเองนะครับ ที่สามารถมีการปรับแก้นะครับ หรือว่าตรวจสอบความผิดพลาดของข้อมูลได้แบบ Real Time นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ์ดจอตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับการทำงานที่เน้นความเสถียรนะครับ ลดความผิดพลาดของข้อมูลให้ได้ น้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปในตอนแรกนะครับ อย่างตัว ThinkStation P สาม Gen สอง ตัวนี้นะครับ สเปคเนี่ยเราสามารถที่จะ Custom Config เลือกได้อย่างละเอียดเลยนะครับ ซี พี ยู อาจจะลดไปเป็น Intel Core Ultra เจ็ด นะครับ แล้วก็เพิ่มการ์ดจอเป็น NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พัน เอ ดี เอ ห้าพัน เอ ดี เอ หรือว่าตัวที่ท็อปกว่านี้แรงกว่านี้ ก็สามารถที่จะเลือกได้ตามใจชอบนั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้เรื่องของประกันที่เป็น สาม ปีพรีเมียร์ด้วยนะครับ ซ่อมฟรีถึงบ้านนั่นเองนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ราคาแตกต่างกันไปตามสเปคของแต่ละคนนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองมาคอมเมนต์กันหน่อยละกันว่าในบริษัทใครนะครับ หรือว่าใครที่อยู่บ้านอยู่ร้านทำงานต่างๆเนี่ยแล้วเลือกใช้ตัว ThinkStation แบบนี้กันบ้างนะครับทำงานอะไรในสายงานอะไรบ้าง ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมเจนมสเปคขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ กราบสวัสดีครับ
Lenovo, Lenovo.